สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวกับนึ่งปลานำกันเด้อพี่น้อง แจ่วบองกับป่นเห็ด อันบักแข้งว่าสิแรกว่าสินึ่งก็เลยบ่นึ่งดอกพี่น้อง ว่าสิเอาไว้ถ้ากินกับซุปหน่อไม้ส้ม ก็เลยนึ่งตั้งแต่ผักอันอื่น
นึ่งปลาพี่น้องนึ่งปลา อันนี้แจ่วเห็ดพี่น้อง อันนี้แจ่วบอง ผักสดก็มีพี่น้อง อันผักสดนี่สิ พี่น้อง หน่อไม้บ้านหมู่เพิ่นมันบ่แซ่บเด้อ มันเป็นหยังล่ะ มันยาว มันยาว มันเป็นเว้าพี่น้องเนี่ย นั่นล่ะ ยังไงล่ะ เป็นบ่แซ่บ นึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลาป่นเห็ด เห็ดฝรั่งแชมปิญญอง อันนี้ปลาดำ หมู่เขาเจ้าตัดมาให้เคิ่งโต อันฝรั่งซุมได้กินหน่อไม้นำล่ะพี่น้อง เขาเจ้าตัดมาให้ อัน เขาเจ้าเอาแต่เนื้อๆมันเนาะ เสียดายมันก็เลยว่าอย่าถิ่มเด้อว่าซั่นดอก เอาเคิ่งหัวมาหมก มาหมกเพิ่นว่า มานึ่งพี่น้อง ส่วนหางมันเอาไปเฮ็ดปลาส้ม ผู้ใดอยากกินหอยพี่น้อง ผู้ใดอยากกินหอยกินปู มาไปฮอลแลนด์นำกันเด้อจ้า เพราะว่าหยัง เช่าบ้านเป็นหลังไว้พี่น้อง เช่าบ้านเป็นหลังนอนนำกันได้หกคน หกคนก็ห้องผัวเมียล่ะพี่น้อง มีสามห้อง ได้สามคู่ ผู้ใดอยากไปนำ FC ผู้ใดอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง อยู่ใกล้ๆฮอลแลนด์ ไปฮอลแลนด์ ไปพ้อกันเด้อจ้า ผู้ใดอยู่ฮอลแลนด์ ไปเที่ยวไปพ้อกัน ไปกินข้าวนำกัน กินแล้วเมื่อยบ่อยากเมือนอนนำกันก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเช่าบ้านไว้ เช่าบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศเนาะ ไอ้สีดาว่านอนได้สี่คนหรือนอนได้หกคน มันก็ราคาบ่ลื่นกันหลาย เพิ่นก็เลยจองห้อง จองหลัง จอง เว้ากะตกพี่น้อง จองหลังได้นอนนำกันหกคนไว้ ก็เลยว่าหมู่พวกผู้ใดหรือ FC อยู่ฮอลแลนด์ มาไปกินข้าวป่าไปเที่ยวทะเลนำกันพี่น้อง ไปเก็บหอย ไปเก็บหอย ไปตกปู ไปสอนกุ้ง ไปกินก้อยกุ้งนำกันแซ่บๆพี่น้อง กินมีหมู่มันจั่งแซ่บเนาะ ผู้ใดอยากไปนำ ติดต่อมาเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นจองไว้สองเที่ยว เพิ่นจองไว้สองรอบ ถ้ารอบนี้ผู้ใดไปนำบ่ทันก็รอบหน้า เพิ่นจองไว้ เดือนสิงหาจ้า ค่ะ แต่เว้ากลางก็สิคาคอเนาะพี่น้อง ปลาอันนี้ก็มีก้างเด้อจ้า แต่ว่ามันบ่หลาย
เดี๋ยวฟ้าวกินพี่น้อง คลิปมันสิยาว คันผู้ใดอยากไปนำพี่น้อง ก็ติดต่อเข้ามา สิเขียนนั่นเฟซบุ๊กไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ กดเข้าไปเบิ่ง กดเข้าไปเบิ่ง ติดต่อมา ผู้ใดสิไปนำ ถ้าไปบ่ทันเที่ยวนี้ก็สิไปอีกเดือนสิงหาพี่น้อง FC หรือว่าหมู่พวก Ju-Tube อยู่ใกล้ๆกัน อยู่แถวฮอลแลนด์ นัดกันเด้อ ไปกินข้าวป่านำกัน ไปพ้อกันพี่น้อง ไปกินหอย ไอ้สีดาเพิ่นสั่งกุ้งไว้แล้ว สั่งกุ้งแล้วสิไปตลาดนัด สิไปซื้อกุ้งมังกร เพิ่นว่าสิพาไปกินอาหารทะเล กินตั้งแต่หน่อไม้ กินแต่ตำบักหุ่ง เพิ่นว่ากินแต่เนื้อ บาดนี้สิพาลงทะเล สิพาไปกินอาหารทะเลพี่น้อง เพิ่นติดต่อพ่อค้าขายปลาอยู่ตลาดสด เบิ่งแหน่แจ่วพี่น้อง แจ่วก็แซ่บๆ อยู่ตลาดสดพี่น้อง ตลาดขายปลา ตลาดขายปลา ขายอาหารทะเลนี่ล่ะ เพิ่นเขียนไปสั่ง เพิ่นโทรไปสั่งเขาแล้ว เพิ่นสั่งกุ้งมังกรไว้ให้ 3 กิโล กับปู เดี๋ยวคันแม่นว่าได้ไป สิมีปัญหาแหน่ คือว่าหยังพี่น้อง มีปัญหาเวลา มีปัญหาไวไฟ เพราะว่าบ้านที่เช่าอยู่น่ะ มันอยู่นอกเมือง เบิ่งหน่อไม้ก็บ่แซ่บ บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย สิได้เอาไปถิ่มมันล่ะ มันอยู่นอกเมืองพี่น้อง ไวไฟเพิ่นนั่น มันบ่ค่อยชัด มันบ่ค่อยได้ เคยไปแล้ว แต่ว่าคลิปสิบ่ได้ลงทันทีเด้อพี่น้อง เวลากลับมาเยอรมันพุ้นละจั่งสิได้ลงคลิป หรือว่าถ้าพักในโรงแรมก็จั่งสิได้เฮ็ดคลิป คลิปนี้ก็พ้อกันแค่นี้จ้า หวัดดีจ้า